จ้ามื้อนี้มาเจอกับน้องส้มจ้ามื้อนี้น้องส้มจะมาเฮ็ดอ่อมหอยจ้าอ่อมหอยจูบจ้านี่จ้าน้องส้มตัดก้นมันไว้แล้วจ้าตัดดากตัดก้นมันไว้แล้วจ้า <laughs> อันดับแรกน้องส้มก็สิเอาตะไคร้ลงไปตำให้มันแหลกจ้ะอ๋อหูแล้วสูตรนี่อืออืออือสากก็แห้งนะตะไคร้ก็แห้งนะนี่
ให้มันแตกพอให้มันแตกเด้อพอแล้วแตกไปลูกเดี๋ยวเราตักใส่บ่
โอ้เมื่อยคักขนาด
ตำอันตะไคร้อยู่บ่เมื่อย
จ้ะ
โอ้
เอ๊ะ
<laughs> อืม
นี่เพื่อที่จะให้ดับกลิ่นหอยเซาคาวจ้ะต่อมาน้องส้มมาตำหัวหอมจ้ะหัวหอมแดงจ้ะโขกบัดที่นี่น้องส้มค่อยๆตำเพราะว่าคันตำแห้งมันสิกระเด็นเข้าตาจ้ะ <laughs> ต่อมาน้องส้มตำแหลกแล้วจ้ะน้องส้มก็สิเอาใส่ถาดหอยจ้ะ <laughs> ต่อมาน้องส้มก็จะมาตำพริกแกงจ้ะอันดับแรกใส่พริกแห้งจ้ะไหนๆก็พอโตสิกินบ่ได้จ้ะโอ้ยหอมยินขึ้นตาต่อมากระเทียมจ้ะสองเงียงกับพ่อจ้ะลงไปเลยเกลือหยอดจังนิดนึงเนาะเพื่อที่จะบ่ให้มันฟุ้ง โอ้แสบตา <laughs> โอ้มันกินตา ละเอียดละ ตักใส่เลยบอดที่นี่ ปึ๊บ ต่อมาเอาน้ำปลาร้าลงจ้า
นี่หมออิหยังปิดอยู่นี่
หม้อผักจ้ะ
ล้างยังไง
อันนี้ผักอีเลิศจ้ะ
โอ้
ใบชะพู
เออก็ผักยังอีก
กับผักอิหยังเกาะ
ผักกะ ผักอีออม
ผักกาด ฮะ
ผักอีออม
ยอมยัง
ผักกะแยง
<laughs> ฝากกดติดตามตอนออมหอยต่อมาหนังสือกันยามาตำข้าว เหนียวรอดจ้ะ
ต้มเขาเป็นหยังเพชรเป็นเขาหยัง
ให้เป็นข้าวเบียร์จ้ะ
โอ้
คนก่อนว่ามันแหลกหรือไม่แหลก
ใส่หยังข้าวคั่วได้บ่
ฮะ
ข้าวคั่วใส่ได้บ่
ใส่ได้จ้ะ
บ่
เพื่อที่จะให้มันแบบว่า หอมแล้วก็นี่น้ำ
เออ
ฉันใส่ข้าวคั่ว
แหลกไป
โอเคแหลกแล้ว
เอา
มันแค่เป็นก้อนซื่อๆ
เมื่อหม้อเดือดไปน่ะ
โอ้เดือดแล้ว
โอ้เอาน้ำใส่มานี่ ข้าวเบื่อใส่
เขา
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ นี่ตักใส่เร็วแล้วคนโอ้มันสิเป็นก้อน อืม
ฝากกดติดตามตอนใส่น้องส้มกับซุปแล้วจ้าน้องส้มจะมาใส่ผัก
ตอนนี้หอยผักจ้า
แย่ง
อีเลิศอ่ะ มักมักแต่จำบ่ได้ เดือดบุ๊บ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 อยู่ สิน้ำมันดีกว่า หอมค่ะผักกระแยง คนให้ผักสุกจ้ะ โอ้ผักน้ำเปื่อยคันเนาะ รอสักครู่จ้ะ เพื่อที่จะให้ผักเปื่อยๆจ้ะ มั่งละ
เอาซิมมึงได้ไหมล่ะบัดนี้ซิมเนี่ยซิมล้างน้ำมาซิมมันน่ะ ว่าพอดีไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้า อย่าลืมคอมเมนต์นำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ